คุณมาเป็นเพื่อนกับคุณป้าตือได้ยังไงคุณเกรซ
ก็เรียนพร้อมกันเรียนรุ่นเดียวกัน
จริงปะสมัยเรียนเขาเป็นยังไงบ้าง
จบ ค่ะ
ไม่เขาสอนฉันเรียนเขาเป็นครู
เดี๋ยวก่อนนะ
อาจารย์
เดี๋ยว
มึง
อยู่เฉยๆนี่
ทำไมมาหักกันเองเฉยเลย เออ
อยู่เฉยๆนี่
ไม่ค่ะจุดเริ่มต้นคือ ก็เขาเป็นผู้ชายคนแรกที่
ฮะ
เสียตัวให้มัน
ไม่ใช่
ฉันเป็นผู้ชายคนแรกที่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไปเอาไปเอาไป
เสียตัวให้มัน
ขึ้นประโยคผิด
เอาประโยคปรับประโยคใหม่ปรับประโยคนิดนึงเออ
ขึ้นประโยคผิดโทษโทษโทษอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
เออเออ เออ
เขาเป็นคนปลุกปั้นเราคนแรกในวงการบันเทิง
เขาสอนคุณ
ใช่เขาดึงเราเข้าวงการนางแบบค่ะ
เขา เฮ้ย
จริงๆ
เขาเหตุการณ์มันเป็นยังไงวันนั้นเขาดึงคุณขึ้นมายังไงคุณอยู่ในกองขยะแล้วป้าตือกอบขึ้นมาจิกหัวขึ้นมาแล้วมือมาเข้าวงการนางแบบนี้
ใช่แล้วก็จิกหัวขึ้นมาอืม
ถูก
เฮ้ย
ประมาณนั้น
เราจะไปต่อยังไงล่ะ
<laughs> มันต้องไม่ใช่เราต้องแก้เราต้องแก้
ห้ามกันสิแล้วเอาเรื่องจริงสิ
ไม่แต่ว่าจะบอกอะไรให้เองฟังนะ
โอเคแหมกว่าจะถึงกว่าจะถึงเรื่องพูด
ฟังนะ ฟังนะ
มึงเคลียร์เรื่องไส้อั่วให้กู
ก็คือบางบางส่วนคือทิ้งไว้นานแล้วก็เอามา
น้องหน้าเสียเลยอะเมื่อกี้น้อง
ไม่ไม่ไม่
โอ้น้องตือน้องตือหน้า
หน้าเสียมาก
อ๋อ
เสีย
มีอาการละมีอาการ
ทีมงานเอาป้าตือออกไปเหลือไว้แต่แก้การก้าว
เลย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
คุณเกศคุณใช้ชีวิตกับเขาเยอะไหม
ไม่
ไม่เท่าหัวไม่เท่าหัวเขาไม่เท่าหัวเขา
อ่าเกศมาแล้วอัปเดตดีกว่าชีวิตคุณผลงานตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ตอนนี้นะคะเกสก็ทำรายการออนไลน์
เฮ้ย
เน้นเน้นงานออนไลน์เป็นหลักเลย
คือรายการเขาดีกว่ารายการมึงเยอะ ฟังนะวันนี้เอา
เออ
ฟังนะ
เจ๊เอา
เออ
ฟังนะ
เจ๊เกสมาเนี่ยเพราะว่าต้องการให้รายการมึงอ่ะหุ้นขึ้น
เออ
โอ้
อ้าว
โห โอ้โห
ระดับเราเจ๊
ระดับเรา
เราต้องทวงบุญ
เออ
ระดับเรา
คุณ
เออ
ฟังนะ
สี่ซาห้าล้านวิว
อืม
โอ้ย
ไม่มี
ไม่เอา
ไม่มี
รายการมันเลทตกมันบอก
หรอ
เอ๊ะกลับไปคุยที่บ้านกันสองคน
เออ มันบอกว่ารายการมันเลทตกมันต้องการให้เรามาช่วยมันอะ
ใช่ต้องมาช่วยชูขึ้นมาหน่อยคุณเกสคุณทำรายการเกี่ยวกับอะไรคอนเทนต์ของคุณเกี่ยวกับอะไร
โอ้โห
รายการเฮี้ยมากเหมือนกันแหละ
เอาล่ะ
อ้าว
มันน่ะหลอกกูไป
เออ อ่ามันเป็นยังไง
อ่ะ คือก่อนหน้าเนี่ยก็รู้จักกันมานานนมนานแล้วล่ะ
ครับ
นมนานยังแก
นานแล้ว
นานไหมตั้งแต่สมัยเขาเริ่มเริ่ม
ยี่สิบยี่สิบปี
เหรอ
ใช่ยี่สิบปี
เกสคุณเรียนรู้อะไรจาก
แก
นมนานจริงๆ
คุณ
นมนานได้แค่นี้เหรอแก
บูดสุดๆ
กูจะได้คุยกับพวกมึงไหมเนี่ยเฮีย
เน้นคุยกันเอง เน้นคุยกันเองรู้เรื่องกันเอง
ไม่และและและจะเล่าให้ฟัง
เออเออ
แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
เออ
คือก็หาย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 กันไปโควิดก็ต่างคนต่างอยู่ไปแล้วอยู่อยู่มันก็แบบว่า
เออ
ลากไปขึ้นรถ
เออ
ไปออกรายการรถมัน
ใช่โดยโปรดิวเซอร์
ซึ่ง
เออ
ก็คือรายการ
คือชื่อชื่ออีเฮียฝน
อ๋อ
<laughs> ชื่อเขาแค่ฝนเองนั่นแหละ
ฝนเฉยๆเดี๋ยวเราเติม
ไปต่อได้
คุณเกสคุณทนอยู่กับคนแบบนี้ได้ยังไง
ถามกูหน่อยว่ากูทนอยู่กับมันได้ยังไง
ซึ่งกันและกันเป็นความอดทนซึ่งกันและกัน
มาสนิทกันได้ยังไงหมายถึงว่าคุณมามาเจอเจอกันแบบ
คือป้าตือเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักกับทุกคนเขาเป็นแบบเป็น Queen of แบบ ความ friendly ในวงการทุกคนจะใช่
ยกเว้นเอง
อ่า
<laughs> คือทุกคนจะรู้กันดีแล้วเวลาที่แบบถึงแม้เราจะไม่ได้พูดคุยกันทุกวัน
เออ อืม
แต่ทุกครั้งที่เจอกันเราจะต่อกันติดแล้วเราจะมีแบบเหมือนเราจะมีนัด
ถูก
match หน้ากันนู่นนี่นั่นยิ่งเวลาที่เขาเนี่ยตอนนี้เขาเปิดร้านจีนทอดที่อะไรนะไม่น่ารักเลย
เออ
เออไอสัตว์ด่ามาเจ๊
นั่นแหละ
เจ๊เจ๊ต้องด่าให้หนู
ไอ้เหี้ยแม่งตามใจตัวเองชิบหายเลยอยากทำอะไรก็ทำเออ
เจ๊ด่าให้ด่าให้หนูไอ้อ้วน
อ่ะ ด่ามาเก็ต
ตุยนุย
นะ
อุ้ย
โอ้เกสเสีย
ไอ้หน้าตาเลว
โอ้โห
อุ้ยหล่อลงมานิดนึง
เออ
อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้สันดานไม่ดี
ไม่น่ารักเลยนะคะ
เออ อุ้ยเจ๊มึงตอแหลมาก
ความจริงคือด่า
ผมรู้
อ้าวสมมติว่าเมื่อกี้เมื่อกี้คือ
สนั่นความจริงด่าสนั่น
acting ถ้าตอนนี้ด่าแบบว่าในฐานะเพื่อนนะ
อืม
ได้ลองดูสิ
โอเคเจพร้อม
อ่ะมา
สาม
ด่าในฐานะเพื่อน
มาเลย
ไอ้เหี้ย
อืม
อี
เหี้ยเออ
ดีดี ดีขออีกทีขออีกทีขออีกทีขอขออีกทีขอแบบเมื่อกี้ดิ
โอ๊ยของเด็ดมาทีเดียวพอแล้วพอแล้ว
เออโอ้โห
อ๋อ
พอแล้ว
อ่ะฟังกันเหมือนป้าตือเพิ่มเพิ่มมุกเพิ่มเพิ่ม
ไอหุ่นสารเลว
ไอ้หุ่นสารเลว
มึงด่ามึงด่าเพื่อนกูอย่างนี้เหรอไอ้สัส
มาแล้ว ไม่ใช่ กูด่ามึงป้าตือแต่ว่ามันสลับไปโดนเขาเอออีสัตว์มันแวะมาโดนมาแวะมาโดน
มันแวบไปโดนมันแวบ มันแวบมันแวบ
โอ้โหรายการที่มึงด่าแขกก็ได้ด้วย
ใช่
จบ
Katanyu Tonight.